ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับหนุ่มอีสานตอนนี้เราอยู่กับ ทีมงานรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับของหนึ่งเจริญยนต์นะครับนี่ทีมหนึ่งเจริญนะครับ เสียหนึ่งเจริญ เสียหนึ่งขับเองนะครับ วันนี้เอา เจ้าช้างครับ เอาเจ้าช้าง จอมพลัง ออกนะครับนี่ ส่วนเจ้าสินเจริญกับไทยเจริญ ยังอยู่ก่อนนะครับอันนี้งานแรกแหกมัน ครับ มาดู ฝีมือการขึ้นรถของ เสียหนึ่งนะครับนี่ทีมงาน ขึ้นรถ10 ล้อ ออก นะครับ วับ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 นี่ครับ ฝีมือนะครับฝีมือ อาเซียลงมือเอง สุดยอดแล้วครับ เอา นี่ความมุมสวยๆมุมสวยๆนะครับ สวยมาก มา งานแรกนะครับของฤดูปี67วันนี้จะไปเกี่ยวข้าวนาปีนะครับ ปี67งานแรกแหกหมันนะครับ วันนี้ขอเอารถเกี่ยวของค่ายเกษตรพัฒนา ออกลง ประเดิมงานแรกแหกหมัน ของฤดูปี67นะครับ อันนี้ก็ สินเจริญกับไทยเจริญ เข้าอยู่ จอดนิ่ง งานยังไม่ มาก ครับอันนี้ไป เริ่มต้นแค่เจ้าเดียวก่อนนะครับ เนี่ย แวบ แก้ว อ๋อครับนี่ก็ขึ้นหางนะครับ เก็บหาง ปั๊บปั๊บ ไปครับ เอาเด้อ ไปบ่ได้สิครับพี่นี่ อะไอ้ไก่ไอ้ไก่ไก่ นะครับเดี๋ยวเจอกัน ที่ทุ่งนานะครับ ไปแล้วครับนะครับ ต้นไม้อุปสรรคต้นไม้นะครับ ทางเล็ก ทางเล็กทางแคบนะครับ ต้องใช้ ฝีมือ โอ้ บุกป่าฝ่าดงไปแล้วครับพี่น้องทางนี้ก็ กอไผ่ทางนี้ก็ต้นไม้ ทางแคบๆเอาเบิ่งอะ เบิ่งบูไปครับ เออ ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ เจ้า ช้างจอมพลัง ของค่ายรถเกี่ยวเกษตรพัฒนานะครับวันนี้เรา เป็นเจ้าแรกนะครับของฤดู ข้าว ปี67นะครับ เริ่มลงนาแรกแล้วครับพี่น้อง นาแรกครับเป็นยังไง ข้าว เนี่ยข้าวเขียวๆครับ วันนี้เป็นรถเกี่ยวนวดข้าวของค่ายเกษตรพัฒนา กับเจ้าช้างจอมพลัง ครับ เจ้าช้างไวไฟ มาแล้วครับ แล้ว แจ๋ว แจ๋ว ว่าเขาเขียวคักเนาะ ฮะ เออ